เอาจากเรื่องราวของสาวฮอตนะคะมาที่หนุ่มฮอตคนนี้บ้างดีกว่านะคะเรียกว่าโด่งดังไม่ใช่แค่ในประเทศไทยโกอินเตอร์ไปถึงที่จีนด้วยนะคะพูดแบบนี้หลายคนเดาได้แล้วก็คือคนนี้เองค่ะอ๋อม
นะ ค่ะ
อรรคพันธ์นั่นเองนะคะเรียกว่าฮอตจริงๆนะคะไม่ใช่แค่ความดังอย่างเดียวเรื่องคิวนี่ก็แน่นพอสมควรถามพี่ขวัญพี่ขวัญน่าจะเข้าใจได้จัดคิวยากไหม
อุ้ยไม่แต่อ๋อมน่ารักมากคือว่าคิวอาจจะยากเพราะว่าหลายคนแบบรุมล้อมไงฮอตแต่ว่าอุ้ย่ทำงานเต็มที่มากน่ารักสุดๆค่ะ
หรอ ใช ถูกต้องก็มีทั้งละครของพี่ขวัญนะคะลูกไม้ไกลต้นมีอติตาแล้วก็ที่เพิ่งถ่ายจบไปมันมาร้อนๆเลยนะคะก็คือรักเล่อุ้ยคิวแน่นจริงๆนะคะในส่วนของละครแต่ว่านอกเหนือจากละครแล้วก็ยังต้องจัดสรรเวลาดูแลแฟนคลับด้วยแอบทราบมานะคะว่าตอนนี้มี
อืม
plan นะคะจะบินไปที่จีนเพื่อที่จะไปจัดงาน fan meeting ให้กับแฟนคลับที่จีนรวมทั้งยังมีโอกาสที่จะเปิดให้แฟนคลับชาวไทยเนี่ยได้ร่วมบินไปเจอไป
แฟนคลับเขาเยอะไง
meeting กันที่จีนด้วยนะคะรายละเอียดต่างๆของงานครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องลองไปคุยกับเจ้าตัวกันแล้วก็นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนตอนนี้เป็นห่วงกันมากๆเลยนะคะก็คือข่าวคราวที่มีคนบอกว่ามี
โอ้โห ค่ะ
Facebook ปลอมของหนุ่มอ๋อมด้วย
อ้าว เหรอ
นะคะใช่แล้วกับกรณีนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบกับอ๋อมเองหรือเปล่าแล้วก็จะสร้างความไม่สบายใจหรือเปล่านะคะต้องลองไปคุยกับเจ้าตัวดูค่ะ
ใช่ครับผมโดนปลอม Facebook ก็มีแฟนคลับส่งมาให้ครับผมว่ามี Facebook ปลอม ซึ่งผมเป็นคนไม่เล่น Facebook อยู่แล้วนะครับก็เลยแบบว่าเล่น Instagram อย่างเดียวก็เลยลง Instagram ให้ทุกคนได้รู้ว่าอันนั้นไม่ใช่เราตัวจริงนะครับตกใจครับแล้วผมก็เชื่อว่าไม่ได้มีแค่คนเดียวที่ทำด้วยมีหลายคนแล้วก็มีนักแสดงหลาย ๆ ท่านที่โดนด้วยนะครับก็อยากจะเตือนให้แฟนๆระวังไว้เพราะว่าเขาคุยเนี่ยเขาแอบอ้างไปแล้วซึ่งจุดประสงค์ไม่ดีแน่นอนนะครับผมอยากให้ดูแลกันเยอะๆคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าคือเท่าที่ผมได้ประกาศเตือนไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีวิจารณญาณในการลองเล่น Facebook หรือว่าโปรแกรมอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับก็ลองดูว่าเพราะสมัยนี้ผมว่าอันตรายมากนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยโดนแบบนี้มันก็น่ากลัวอยู่ครับ คือของผมเนี่ยผมยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกก็แบบเตือนไว้ก่อนแล้วคือผมที่ผมห่วงจริงๆคือห่วงแฟนๆมากกว่านะครับตัวคนทำเนี่ยผมไม่สนใจอะไรแต่ว่าแฟนๆที่ไปคุยไปติดต่อกับเขาเนี่ยมันจะเกิดอันตรายได้ครับ กำลังจะไปครับผมอันนี้เดือนหน้ามีเป็น meeting ที่เซี่ยงไฮ้ครับเป็น meeting คืออันนี้เป็นแฟนคลับที่เมืองจีนเขาจัดให้นะครับเชื่อว่าน่าจะมากขึ้นเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจำกัดคนนะครับอันนี้ก็อาจจะขยายมากขึ้นแล้วก็มีแฟนคลับที่ไทยบางส่วนก็ไปร่วมด้วยนะครับกิจกรรมเหรอครับก็น่าจะเป็น เล่นเกมร้องเพลงแล้วก็ทานข้าวอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรหวือหวามากครับวันเดียวครับงานมีวันเดียวครับก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันมีละครไป on air เนี่ยตอนนี้มันมีช่อง CCTV ก็คือสิ่งที่ดี
อืมฮอตจริงๆเนาะ
นี่แหละค่ะฮอตจริงๆเนาะก็ดีแฟนคลับทั้งชาวไทยทั้งชาวจีนนะคะก็ได้ฟินไปตามๆกันส่วนเรื่องของ
ค่ะ เออ
Facebook เนี่ยอย่างที่หนุ่มอ๋อมบอกนะคะว่าจริงๆของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแฟนๆเห็นเนี่ยก็ระมัดระวังตัวด้วยนะคะ
อืม ใช่จริงอ๋อมไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่นะคะ
ใช่ไหมงานแน่นไม่มีเวลา
คืออ๋อมเนี่ยเวลาทำงานไม่แตะโทรศัพท์นะน่ารักมากคือแบบนางตั้งใจอ่ะน้องตั้งใจมากๆแล้วก็ไม่ค่อยมาอัพอะไรมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนก็จะมาแบบดูจากแบบไอจีคนข้างเคียงอะไรประมาณอย่างเงี้ยโอ้น่ารักมากๆค่ะก็ติดตามผลงานแล้วกันทั้งที่เมืองไทยแล้วก็เมืองจีนนะคะ
เหรอ โอ้โห สุดยอดมาก อืมอืม ค่ะ ค่ะ